ศุลกากรเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแทนกรมสรรพากรจนถึงสิ้นปีนี้นะคะอธิบดีกรมสรรพากรกล่าวว่ากรมกำลังเร่งพัฒนาระบบพร้อมปรับปรุงกฎหมายให้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซทุกรายต้องขึ้นทะเบียนและมีหน้าที่ส่งภาษีมูลค่าเพิ่มจากการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศให้กับกรมสรรพากรไม่ว่าผู้ให้บริการแพลตฟอร์มนั้นจะมีสำนักงานตั้งอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ก็ตามซึ่งครอบคลุมถึงแพลตฟอร์ม Temu ที่ปัจจุบันไม่มีสำนักงานในประเทศไทยจึงไม่สามารถจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนิติบุคคลเบื้องต้นคาดว่าจะช่วยเพิ่มการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐไม่น้อยกว่าปีละ 1,500 ล้านบาทตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
สินค้านำเข้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาทนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทาง VAT ก็จะมีการจัดเก็บ VAT ของสินค้านะคะมีการจัดเก็บให้แล้วโดยทางกรมศุลกากร ในส่วนแพลตฟอร์มทั้งหลายเนี่ยเราอยู่ระหว่างการที่คุยแล้วก็พัฒนาระบบนะคะและในช่วงต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการจัดเก็บจากตัวแพลตฟอร์ม
ด้านกรมร่างแก้ไขประมวลรัษฎากรมาตรา 41 วรรค 2 และก็วรรค 3 เกี่ยวกับการมีเงินได้ถิ่นกำเนิดเงินได้ของบุคคลธรรมดาที่ต้องไปยื่นแบบแสดงเงินได้พึงประเมิน โดยบุคคลธรรมดาที่มีเงินได้จากค่าจ้างค่าเช่าเงินลงทุนปันผลโบนัสผลประโยชน์นอกประเทศจะต้องไปยื่นแบบแสดงรายการเงินได้ในปีที่เกิดรายได้นะครับแล้วก็นำมาคำนวณประเมินเงินได้สุทธิไม่ว่าบุคคลนั้นจะนำดอกผลที่ได้กลับเข้าประเทศหรือไม่ก็ตาม ทั้งนี้หากเงินได้รายการดังกล่าวถูกประเทศต้นทางเนี่ยหักคำนวณภาษีไปแล้วก็จะไม่ถูกกรมสรรพากรนำมาคำนวณซ้ำแต่หากชำระภาษีเกินจะไม่ได้รับเงินคืนจากกรมสรรพากรเช่นกันตามหลักอนุสัญญาภาษีซ้อนคาดว่าสามารถบังคับใช้ได้ภายในปีงบประมาณ 2568 ครับ
ตอนนี้น่าจะต้องเตรียมรับมือกันแล้วนะคะขณะเดียวกันทางกรมก็ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน MyTax ค่ะซึ่งเป็นแอปใหม่แสดงรายการรายได้และรายการลดหย่อนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มีเงินได้ตรวจสอบแล้วก็กรอกเอกสารรายการเสียภาษีได้อย่างถูกต้องครบถ้วนเขาจะเริ่มใช้งานได้นะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไปสำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในช่วง 11 เดือนของปีงบประมาณ 2567 กรมสรรพากรสามารถจัดเก็บได้ 1.963 ล้านบาทสูงกว่าเอกสารงบประมาณร้อยละ 0.4 หรือกว่า 8,400 ล้านบาทคาดว่าทั้งปีจะจัดเก็บรายได้ตามเป้าหมายได้ 2.28 ล้านบาทขออภัยค่ะ 2.28 ล้านล้านบาทเพื่อเป็นการเพิ่มเป้าหมายการจัดเก็บรายได้นะคะในปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.2 หรือไม่น้อยกว่า 2.37 ล้านล้านบาทค่ะ